สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเรานะคะในช่องแม่กำไร Family นะคะ วันนี้มาแต่เช้านะคะ มาหาอาหารให้แม่กำไรอีกแล้ว เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไลฟ์หลายวันเนาะ
ครับ
สับปะรดก็ยังไม่ได้นะคะ ตอนนี้ก็คือ ต้องมาหาตัดต้นไม้ให้แม่กำไรก่อน
นี้ก็มาเอา ของชั้นดีครับ
ของชั้นดี ยาบำรุง <laughs>
เป็นต้นไฮครับ โอ้
ต้นไทร
ต้นไทรต้นไทร
ต้นไทรนะคะเนี่ย อันนี้เข้ามาตัดอยู่ในโรงเรียนเขานะคะ อันนี้พะโลงเขาให้มาตัด
ศิษย์เก่าครับศิษย์เก่า
อันนี้มาแต่เช้านะคะ เอาไปให้แม่กำไรก่อน โตคือเอาอันนั้นไปทั้งผุนในใบ
ฮะ
เอาใบมันไปทั้งผุน
ไปนะ
เออ มาแต่เช้านะคะนี่ต้นนี้นะคะนี่เขาให้ตัด
ของชั้นดีเลยครับ
ต้นใหญ่
เขาให้เอาลงทั้งต้นเลยนะครับนี่
เพราะว่าเขาจะถอนโคนทิ้งแล้วนะคะ
ครับ เป็นสมุนไพรชั้นดีครับ แบบ
นี่มาแต่เช้า <laughs> ชั้นเยี่ยม
สมุนไพรแบบ ต้นๆเลยนะครับ
จะเอาไปหมดไหมควันศิลป์
โอ้ผานี้รถเอานี้เอาไปไม่หมดหรอกนี่
<laughs>
ยังมีอีกตั้ง 4-5 ต้นนู่นครับ ที่เขาให้เอาลงนะครับนี่
ก็ให้มาเอาทีละน้อยก่อน
แต่ว่าต้นนี้เขาจะเอาลงหมดเลยนะครับนี่
เขาจะโค่นต้นทิ้งนะคะ
นี่คือสมุนไพรชั้นดีครับชั้นเลิศครับ ต้นนี้
ว่า
หายากครับทุกวันนี้
มันมียางนะคะ มันมียาง คือ น้องช้างกินรักษาท้องนะคะอันนี้
เป็นสมุนไพรชั้นดีครับนี่ ถ้าพวกต้นกระหุงพวกอะไรนี่หาง่ายครับแต่ต้นนี้มันหายากนะครับ
โอ้โห หายากนิดนึงนะคะ
เพราะว่ามันเป็นไม้ประดับเนาะ
เป็นไม้ประดับ ส่วนมากก็จะอยู่ตามโรงเรียนตามบ้านนะคะตามวัด
ครับปลูก ตามรั้วบ้าน
ตามวัดนะคะ ต้นใหญ่ๆนี่เลยนะคะ
ต้นใหญ่ครับต้นใหญ่
โอ้โห อัดแล้วนะคะ ตอนนี้เริ่มอัด <laughs>
คือแบบว่าเราจะอัดไปให้ได้มากที่สุดนะครับ
ให้กินได้หลายๆวันนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไลฟ์สดหาคะแนนซื้ออาหารช้างหลายวันแล้วนะคะ ตั้งแต่ที่ มีงานประจำปีนะคะ ประเพณีบวชนาคเนาะ เพราะว่า ข้างบ้านนะคะ ใกล้ๆบ้านเราเลยแหละ เขามีงานบวชนะคะเนาะ เครื่องเสียงมันก็ดังนะคะ ก็เลยไม่ได้ไลฟ์นะคะ ไม่ได้ไลฟ์มาหลายวันเลยแหละ
เราจะอัดไปให้ได้เยอะๆที่สุดนะครับนี่ บางทีก็จะแบ่งไปให้เด็กๆด้วยนะครับ
จะแบ่งไปให้ซุ้มใหญ่ด้วยนะคะ
ครับ เพราะว่าเราออกมาแล้วก็ไม่ได้บอกเขานะว่าเราเอาต้นกิ่งไม้นะครับ
<laughs>
อันนี้เราวิ่งไป เก็บถึงบ้านแล้วนะครับค่อยกลับมาเอาใหม่อีกครั้ง
กลับมาอีกรอบนะคะ ย่าโทรให้ตามให้กลับมาเอาอีกนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราไปเอาอยู่ที่บ้านนะคะ
ที่บ้าน
ที่บ้านทีนี้เรากลับบ้านเลยนะคะ เราไม่ได้ถามเขาว่ามีตรงไหนอีกหรือเปล่า
ครับ
อันนี้เขาก็เลยโทรตามเมื่อกี้น่ะขับจะถึงจะเข้าหมู่บ้านแล้วนะคะ จะเข้าหมู่บ้านตะกลางแล้วนะ วนรถกลับมาคืน
ผมว่าให้มาอีกครับมัน
<laughs> มาเอาอีกนะคะ มันยังเยอะ
เยอะครับ แล้วเราก็จะเอาไป แบ่ง
เด็กๆด้วยนะคะ
เด็กๆด้วยนะครับ
อาหารเสริม แบ่งเด็กๆนะคะ ตัดลงนะคะหนูมีแต่กิ่งแบบว่าโอ้โห สุดยอดเลยนะคะ
ถ้าว่ารถเราเอาไปไม่หมดแน่นอนครับ
ถ้ามาสองคันนี้พอดีนะคะต้นนี้
ครับสองคันพอดีเลยครับ
เนี่ยเป็นยางรักษาท้องนะคะช้างถ่ายท้องเนาะ ช้างถ่ายท้องนะ
พวกช้างถ่ายท้องนี่ให้กินนี่ครับ
ของดีเลยนะคะนี่
ไอ้ละมีด
ถือไว้ใส่บางหนึ่ง ดู หลักความมีดแล้ว
พวกช้างถ่ายท้องพวกนี้ ช้างป่วยๆให้ช้างให้กิน แต่มันน้อยมันเขาจะให้นะครับ มันหายาก
เขาไม่ค่อยให้กันนะคะเพราะว่ามันเป็นแบบเหมือนพวกไม้ประดับนะคะ พวกไม้ประดับที่แบบว่าเอาไว้อยู่ร่มเนาะเพราะว่าไม้พวกนี้มันจะเป็นพุ่มนะคะจะเป็นร่มเป็นเงาสวย
มันชุดก่อนเราไม่ได้มาเอานะครับเราว่าเขาไม่มีเบอร์เรานะครับ
ค่ะเขาก็เลยให้คนอื่น
เขาขนไปทิ้ง
ด้วยนะคะเจ้าอื่นก็มาเอาแล้วก็เขาขนไปทิ้งด้วยนะคะ
ถ้าวันหลังพ่อของเราบรรทุกพ่อจะ หาคนมาเอาด้วยนะครับ
วันนี้ก็มาถึงแล้วนะคะที่ บ้านนิชดานะคะ ก็จะเอาต้นไม้ลง ก็จะให้น้องปาล์มแบ่งไปให้มงคลด้วยนะคะ โอ้ กินอยู่พุ่น ฮะ สองสาว โยนโลด โยนโลด <laughs> สา กินอยู่นะคะนี่ โอ้ ดูท่า ดูท่าเกา ท่าเกาค่ะ ท่าเกา อร่อยไหมสา อร่อยไหม โอ้โห ดูยกไปกัดเลย เออ เออ ดูก็เต้น เออ นี่พี่ต้นอ้อหักแล้วนะคะเนี่ย หักแล้ว พี่ต้นอ้อหักแล้ว สมุนไพรน้องช้างนะคะนี่ โอ้ย หักโชว์เลย เออ หักโชว์เลย โอ้โห ดูท่าหัก อ่ะ ใช้ปากดึง กินเหมือนไออายเนาะสา กินเหมือนไออายเลย อร่อยไหม ฮะ นี่กินดีอยู่นี่ นี่อ๋อ ฉีกกินไหมคุณ <laughs> จะได้กินคือเรียบร้อยคือผู้ดีแต่ชีเทื่อละน้อย <laughs> บ่ต้องย้านมันหมดดอก มันหลายอยู่อ้อ
ตามไปเก็บ ตามไปเก็บ
เออ
เออ ตามไปเก็บ
ไปคักๆ ไปแล้ว เออ ยังเยอะอยู่พี่อ้อ กินเรียบร้อยเกิน <laughs> โอ้ ทางนี้เรียบร้อยแล้ว เอ้ย โยนแล้วนะคะ โยนอีกแล้ว ดูพี่ต้นอ้อ หลับตากินแล้ว ฟิน เออ กินดีมากเลย สา โอ้โห อันนี้กระชากใหญ่ นู่น เอาหนีแล้ว กลัวสุพรรษาแย่ง เอาหนีแล้ว เอาใหม่ค่ะ ควาญศิลป์ <laughs> เอาพี่ยนต์หนีแล้ว หันมามอง เอาใหม่ เออ ดูทางนี้ เออ
คืออย่างนี้ อย่างเขาโยนอะไรดีก็โยนถึงเลย นั่นกินเบิดแล้ว เอื้อพอถึงวันนี้ ให้ห้องมีคนในคนโยนให้ไหม
เออ นี่เราก็ลงไว้เยอะอยู่นะคะนี่ อันนั้นก็จะเอาไปให้แม่กำไร ต้นอ้อ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ ให้เราในช่องแม่กำไร Family ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ